เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่สี่กรกฎาคมสองห้าหกสองกองบังคับการควบคุมที่สามพร้อมด้วยกอรมนกรุงเทพมหานครพากันเข้าทลายแหล่งพนันย่านตลิ่งชันซอยราชพฤกษ์สิบเก้าพบว่าเป็นบ่อนการพนันขนาดใหญ่ครบวงจร ตรวจพบอุปกรณ์การเล่นการพนันจำนวนมากโดยมีนายวิรัตคงจันทร์หกสิบเจ็ดปียอมรับว่าเป็นเจ้าของอาคารเลขที่ยี่สิบเอ็ดหมู่สิบสามแขวงเขตตลิ่งชันกรุงเทพให้เช่าอาคารสิ่งที่ยึดได้จากการจับกุมครั้งนี้ก็มีสมุดบัญชีรายรับรายจ่ายสมุดบัญชีรายชื่อหน่วยงานที่ต้องจ่ายกล้องวงจรปิดเจ็ดตัวเซิร์ฟเวอร์ควบคุมกล้องวงจรปิดเจ็ดชุดทีวีหกเครื่องอุปกรณ์การเล่นไฮโลหลายชุดพร้อมไพ่และขณะเข้าจับกุมก็อยู่ในซอยราชพฤกษ์สิบเก้าบอกว่าเปิดมาหลายเดือนแล้วและการเข้าออกอยู่ในซอยลึกพอสมควรนักพนันไหวตัวทันเนื่องจากมีกล้องวงจรปิดและเด็กดูต้นทางหลายคนงานนี้เจ้าหน้าที่จับได้เฉพาะเด็กดูต้นทางเจ็ดคนส่งสน.ตลิ่งชันดำเนินคดี